สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องบ้านน้อยซอยลึกกะมาอัปเดตรถไถเนาะค่ะเนาะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง คิดฮอดลูกค้าอยู่เด้อค่ะ เป็นจั่งใดเนาะสร้างคิดเฮาน่ะเฮ็ดหยังส่งหยังหยันมื้อนี้เฮ็ดหยัง
โอ้ยมื้อนี้เพิ่นเร่งคานเลยมาเฮ็ดคานให้เพิ่นก่อน
โอ้
ลงไปยังก็สุรินทร์ติ
สุรินทร์ งานน้อยก็รับงานใหญ่ก็เอาเนาะเฮาเนาะ
โอ้ย ยุคนี้เนาะมันเอาเบิดทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs> ยุคหาเงินเนาะอืม
ยุคหาเงินหาเสร็จนะบ่เอาก็อดบ่เฮ็ดก็อด
อ่า
ทั้งอดทั้งโอยล่ะยุคนี้
อืมทั้งอดทั้งเอยว่าติ คานรถไถน้อยเพิ่นสั่ง
ว่าสิส่ง บ่ายนี่ล่ะ
ลงไปจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ
สุรินทร์
ค่ะ บ่เกิน2 มื้อก็สิฮอดดอก
งาน นี่ก็ใกล้เคียงแน่แล้วล่ะ
อันนี้เพิ่นก็ ขยับไปนี่ขยับไปนั่นแหน่
อันนั้นแน่คันนี้แน่
เจ้าเฮ็ดหยังมื้อวานนี่
โอ้ยเนี่ยตัดแต่งบางคน
อืม เอาคือเรียบดีแท้เจ้าใช้อิหยังตัด ไอ้ใช้แก๊สบ่
ใส่แก๊สตัด
เออเอาข้อยก็เห็นนั่นบางที่เห็นเขาเจ้าใช้อันอิหยังเกาะ
ใส่ใบบางบ่
เออ เจ้าคือใช้แก๊ส มันดีจั่งใด
มันก็เร็วแล้วนี่
โอ
บ่ต้องมาตั้ดมาเจียใกล้เขาก็เฮ็ดให้มันใกล้เคียงจักหน่อย
เหล็กมันบ่บิดบ่หยังบ่
ว่าเรื่องมันก็มีเทคนิคตัดจังซั่นล่ะ
ติ อ๋อ
แต่เฮาสิมา แข่งมาเจียหลายเฮาก็มันก็บ่มันก็โดนเนาะ
อืม
นี่ก็ถ้าได้ลงดอกขีดมันจังซี่
อืมๆ
เฮาเฮ็ดใกล้เคียงไว้
อืม
ยามแล้วก็จั่ง หานั่นดีๆมาแต้มแล้วก็จั่งค่อยแต่ง
อืม ก็เห็นแต่ เจ้าเฮ็ดอัน
เฮาก็อย่าไปใส่ไฟแห้งตัว
เออ
ตัดเหล็กบาง
ติ
อย่าไปใส่ไฟแห้ง
มันอยู่ที่ช่างดอกคันข้อยว่า
แม่น
เออของเราถนัดทางนี้
ถ้าใส่ไฟแห้งเหล็กมันก็บิดเพราะว่ามันร้อนมันสิร้อนออกมาไกล
ติ อืม
แต่ถ้าใส่ไฟอ่อน มันสิร้อนอยู่หน่อยเหล็กมันบ่พอสิบิดย้อนดอก
บ่
พอตัดแล้วเราอย่าไปหยังมันปล่อยให้มันเย็นแล้วมันก็คืนโตของมันเอง
อืม
มันก็สิมาอยู่สภาพปกติมัน อันนี้ก็ถ้าเด็ดแต่งดีดอกครับเพิ่งเฮ็ดเมื่อคืน
อืม
แล้วก็สิมานั่นอีก ไกลแล้วล่ะคันนี้
คันนี้เราเหลือหยังนี่
ก็สิเหลือ พวกคานหน้าคานกับข้างหลัง ครับอันนี้ก็แต่งนิดหน่อยแล้วถ้านี่สมบูรณ์ดอก
อืม
เฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างไว้ ก็สิ วันจันทร์ก็สิเป็นขั้นนั้นต่อไปก็สิเป็นขั้นนั้นเพิ่น
ขั้นกลาง
ขั้นกลาง เพิ่งยกเครื่องขึ้นวัน
แต่ว่าอันนี้ต้องเอาก้อนหมู่ละขั้นแรกนี่ว่าเด้
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับ ไล่ไปไล่ไปล่ะ เฮ็ดขั้นนั้นแน่ขั้นนี้แน่เพราะเพิ่นบ่ว่าเฮาบ่เฮ็ดให้เพิ่นแนวเพิ่นก็ นั่นเฮาแล้วเนาะ
คอย คอยเบิ่งรถไถเพิ่นอยู่ว่าติ
แม่เพิ่นก็เบิ่งคือเจ้าของนี่ล่ะ นี่ก็ ใกล้เคียงแล้วล่ะครับมื้อนี้ก็สำเร็จแล้ว
อืม
สมบูรณ์แล้ว ยังแต่ปรับแต่งมัน ใส่นี่รอยเลี้ยว รอยเลี้ยวนี่ก็เกียร์ เอาเกียร์ง่ายอยู่เด้นี่ เอาเกียร์
อืม
ถอยถอย ว่าง เกียร์ได้บุญนี่เกียร์สองหรือเกียร์สองว่าง ครับ ง่าย
ทางหลังก็แล้วล่ะบ่ทางหลัง
ข้างหลังกันยังข้างหลังอยู่ละ ว่าเฮ็ดหมู่นี้ไก่เคียงเราก็สิ เฮ็ดข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็สิมาข้างหลัง ว่าซุ่มเนียนบ่เฮ็ดยากดอกเฮ็ดขั้น
อืม
นี่หม่องมันสำคัญหม่องเฮาสิเฮ็ดคล่องบ่คล่องจังซี่ สิเฮ็ดไว้มันเหนือจักหน่อย แต่มันรวมหลายมันก็สิตก มันสิตกจังซี่คันเฮารวมหลาย เฮ็ดให้มันเหนือจักหน่อย แล้วก็สิเฮ็ดแนวขอบให้เพิ่นจักหน่อย
อืม
ว่าว่าง1 2 3พุ่นแล้ว
อืมโอ้
เฮ็ดแต่ขอบเฮ็ดบังว่านี่
ใส่เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
แม่นเลข1เลข2ว่างถอยอิหยังไปซั่นล่ะ ถอยถอยเสีย ถอย นี่ก็สิว่าง ปรับได้ครับเหนือเบา จะให้คล่องก็ปรับได้ ตัวนี้ เฮ็ดให้มัน บ่ออกแห้งแต่ว่ามัน เบาหลายเวลาเขาทำงานไปมันอาจสิหลุดคือจั่งตัวนี้มันเบาสิมันเบา
อืม
เหนือจักหน่อย มันอยู่ตลอด ใกล้เคียงแน่แล้วล่ะ
อันนี้ก็ด้านหลังเนาะค่ะ เฮาก็มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ช่างก็สิเฮ็ดคานรถไถน้อยส่งลูกค้าก่อนเนาะค่ะก็สิให้เพิ่นก่อน เฮาก็สิมาอัปเดตไปเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ เพื่อบ่เป็นการทิ้งการถ่ายคลิปเนาะค่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปช่องบ้านน้อยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจนำแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ